ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ีผิวสวยด้วยวิพาดา
สนับสนุนโดยมั่นใจผมมั่นใจถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี นี่แกพรุ่งนี้แกว่างไหม
ว่าง
จะชวนไปดูหนังสักหน่อยอ่ะ
มีหนังใหม่เข้าเหรอ
มันเข้าโรงเลย
เรื่องอะไรอ่ะ
เกิดกี่ชาติก็ลาดไม่ลง
อุ้ยเรื่องนี้ชีวิตดูตันๆไงไม่รู้อ่ะ
มันอาจจะเป็นหนังวนหน่อยอ่ะ
เหมือนเคยดูอ่ะที่พระเอกตัวเหลืองๆไปดีซ่าแล้วตอนสุดท้ายตายใช่ป่ะ
แกเคยดูเหรอ
ภาคเดิม
ถ้าว่างพรุ่งนี้นะเชิญด้วย
ว่างฉันไปแน่แต่ว่ามีข้อแม้ว่าแกต้องเลี้ยงฉัน
อ้าว อุ้ยตายเนียนเลยนะคะ เรื่องอะไรฉันต้องเลี้ยงแกให้โง่ยะ
อ้าวก็ถ้าไม่เลี้ยงก็ไม่ไป
อ้าว ถ้าเกิดแกไม่ไปเนี่ยฉันก็อดดูหนังอะแซ่
ทำไมอ่ะ
พวกฉันมีกันแค่17 คนเองอะ
นี่17 คนก็ดูได้แล้วต้องเยอะแยะ
บ้าจะดูได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
ก็หน้าโรงหนังเขาเขียนแล้วระบุเอาไว้เลยว่าเรื่องนี้ต่ำกว่า18ห้ามเข้า
เหรอ นี่จะไปเที่ยวผับต่อแกไม่ต้องหาเพิ่มอีก2 คนเหรอ
อ้าวหาทำไมวะ
ก็หน้าผับไปเขียนต่ำกว่า20ห้ามเข้า
เอ้ยตายแล้ว ขาดอีก2 คนเลย
ฮะ
นี่ไงข้างหลังจีบผู้ชายไปด้วยอีก2 คน
โอ้ยจะประชดที่เวลาแกไปไหนมาไหนเนี่ยเห็นประตูที่มันเขียนติดว่าเลื่อนไม่กลับบ้านเลยเหรอ
อ้าวกลับเสร็จจะอยู่ทำไมอ่ะ
ใช่ต้องกลับ
กลับบ้านเหรอคะ
แกสองคนกลับได้แล้ว
อ้าว
ถ้าไม่จองล็อกขายของก็กลับได้แล้ว
อุ้ย
ที่นี่สำนักงานตลาดนัดของก่อนบ่ายเขาจะจองขายของก็ต้องบอกต้องจองที่ฉันเนี่ย
โอ้ยน่าสนใจจองแล้วขายของสิแก
ก็ว่าอยู่นะยังมีที่ล็อกเหลือไหมคะ
มีว่างอีกเยอะเลยครับ
ยังว่างอยู่เหรอคะ
ครับผม
สนใจมากค่ะว่าจะเอาน้ำส้มดับเบิลเจมาลงขายค่ะ
จะเอาสักกี่ตารางเมตรดีครับแล
คือเอาแค่วางแค่ตู้เย็นพอเลยค่ะที่ยืนไม่ต้องค่ะ
้วคนยืนที่ไหนครับ
เดี๋ยวหนูปีนขึ้นไปยืนบนตู้เย็นค่ะ
แล้วเวลาคนซื้อเปิดตู้ไง
เรียกแขก อ้าวนี่ไงขึ้นไปแล้วก็เปิดปั๊บนี่ค่ะน้ำส้มค่ะ
โอ
เหรอ
ดับเบิล้เจค่ะบางทีก็ฝากเขาขายค่ะ
โอ้
ว่าฝากเขาขายดีกว่า
ฝากเขาขายได้นะคะ
ฝากเขาขายดีกว่า
คนขายเต็มไปหมดเลยเหรอ
ใช่
คนซื้ออะ
คนซื้อไม่มีไง